วันนี้ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชา อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานห้องตรวจหาเชื้อพระราชทาน หรือ Modular Swab Unit ภายใต้โครงการเครื่องช่วยหายใจและเครื่องช่วยมือและเครื่องมือแพทย์พระราชทาน ให้กับโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชาเป็นแห่งที่ 9 ด้วยทรงห่วงใยและทรงให้ความสำคัญกับบุคลากรทางการแพทย์ ซึ่งเป็นกำลังหลักในการดูแลรักษาผู้ป่วย ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยมีนายแผนวรรณเมธีเลขาธิการสภากาชาดไทย เป็นประธานในพิธีรับพระราชทานห้องตรวจหาเชื้อพระราชทาน ด้วยปัจจุบันโรงพยาบาลดังกล่าว มีผู้ป่วยที่มารับบริการตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด -19 เป็นจำนวนมาก ส่วนใหญ่มาจากพื้นที่พัทยาและโรงพยาบาลใกล้เคียง จึงเป็นจุดเสี่ยงต่อการติดเชื้อของบุคลากรทางการแพทย์ที่ให้บริการสำหรับโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชา เป็นโรงพยาบาลสังกัดสภากาชาดไทย ขนาด 500 เตียง เปิดให้บริการทางการแพทย์ครบวงจรแก่ประชาชนทั่วไปบนมาตรฐานและจริยธรรมทางวิชาชีพ และได้นำระบบบริหารงานคุณภาพมาใช้พัฒนางาน เพื่อเป็นการตอบสนองความต้องการของผู้มารับบริการ ซึ่งเป็นโรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่งที่เป็นที่พึ่งทางด้านสุขภาพของประชาชนภาคตะวันออก ซึ่งการได้รับพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ จะเป็นการเพิ่มขวัญและกำลังใจต่อบุคลากรทางการแพทย์ และเป็นประโยชน์ต่อประชาชนหาที่สุดมิได้ ส่วนที่โรงพยาบาลนครปฐมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานห้องตรวจหาเชื้อพระราชทาน หรือ Modular Swab Unit ให้แก่โรงพยาบาลนครปฐมเป็นแห่งที่ 10 จากโรงพยาบาลจำนวน 20 แห่งทั่วประเทศ โดยมีนายชนะเอี่ยมแสง ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมเป็นประธานในพิธี รับพระราชทานห้องตรวจหาเชื้อพระราชทานทั้งนี้โรงพยาบาลนครปฐมเป็นโรงพยาบาลที่มุ่งเน้นการปฏิบัติงานในการค้นหาผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในเชิงรุกที่มีกลุ่มเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดในพื้นที่จังหวัดนครปฐมทำให้บุคลากรทางการแพทย์ที่ปฏิบัติหน้าที่ในการให้บริการประชาชนที่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อไวรัสเพิ่มมากขึ้นซึ่งการได้รับพระราชทานห้องตรวจหาเชื้อพระราชทานในครั้งนี้จะสามารถป้องกันการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้อย่างเต็มรูปแบบยังความปลาบปลื้มแก่บุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลนครปฐมตลอดจนประชาชนทุกหมู่เหล่าต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น และที่โรงพยาบาลอุตรดิตถ์ อำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานห้องตรวจหาเชื้อพระราชทาน หรือ Modular Swab Unit แก่โรงพยาบาลอุตรดิตถ์เป็นแห่งที่ 11 โดยมีนายธนากร อึ้งจิตไพศาล ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานในพิธี รับพระราชทานห้องตรวจหาเชื้อพระราชทานสำหรับโรงพยาบาลอุตรดิตถ์เป็นโรงพยาบาลสังกัดกระทรวงสาธารณสุข ปัจจุบันให้บริการผู้ป่วยในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์และพื้นที่ใกล้เคียง เฉลี่ยวันละประมาณ 2,300 คน ทำให้บุคลากรทางการแพทย์ที่ปฏิบัติหน้าที่ในการให้บริการภายในโรงพยาบาล มีความเสี่ยงต่อโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 เป็นอย่างมาก ดังนั้นการได้รับพระราชทานห้องตรวจหาเชื้อพระราชทานในครั้งนี้ จะเป็นการป้องกันและลดความเสี่ยงจากการติดเชื้อโควิด -19 ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ขณะปฏิบัติหน้าที่ได้เป็นอย่างดี ยังความปลื้มปิติแก่บุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลอุตรดิตถ์ตลอดจนประชาชนต่างรู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น สำหรับห้องตรวจหาเชื้อพระราชทานหรือ Modular Swab Unit พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้พระราชทานพระราชทรัพย์ ให้กับบริษัทปูนซีเมนต์ Thai จำกัดมหาชนหรือ SCG ดำเนินการก่อสร้างให้แก่โรงพยาบาลจำนวน 20 แห่งทั่วประเทศ เพื่อเสริมความพร้อมหากมีสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ระลอกใหม่ ซึ่งห้องตรวจหาเชื้อดังกล่าว มีการแยกพื้นที่ระหว่างทีมแพทย์และคนไข้ออกจากกัน และใช้ระบบควบคุมแรงดันและคุณภาพอากาศที่เหมาะสม พร้อมทั้งมีระบบฆ่าเชื้อ ป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรค ซึ่งจะเป็นการลดความเสี่ยงจากการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ในขณะปฏิบัติหน้าที่ รวมทั้งประชาชนและเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มาตรวจรักษา โดยใช้ระยะเวลาเพียง 2-3 วันในการติดตั้งให้แล้วเสร็จ และพร้อมให้บริการเป็นลำดับต่อไป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ใช้พื้นที่โครงการฟาร์มตัวอย่าง ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง บ้านควันหลัน อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา ดำเนินการปรับใช้ตามความเหมาะสม โดยนำองค์ความรู้ด้านการเกษตรทฤษฎีใหม่ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โคกหนองนาโมเดล ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมาเป็นแนวทางในการดำเนินงาน เพื่อสร้างงานสร้างรายได้และช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยมีประชาชนในพื้นที่จังหวัดสงขลาได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ดังกล่าว ที่สนใจสร้างรายได้จากโครงการจำนวน 50 คน สำหรับโครงการฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง บ้านควนหลัน มีเนื้อที่ทั้งหมด 25 ไร่ แบ่งพื้นที่ออกเป็น 5 โซน ประกอบด้วย โซนศูนย์การเรียนรู้ โซนปลูกพืชผักสวนครัว โซนปลูกถั่วลิสง พืชคลุมดิน และพืชกินหัว โซนแหล่งน้ำธรรมชาติ และโซนสระเก็บน้ำ บริเวณนี้นอกจากพื้นที่โดยรอบโครงการจะปลูกต้นไม้เพื่อให้มีทัศนียภาพที่สวยงามสำหรับการดำเนินงานได้แบ่งหน้าที่และความรับผิดชอบในโซนพื้นที่ต่างๆตามความเหมาะสมและความถนัด ซึ่งโครงการฟาร์มตัวอย่างแห่งนี้สามารถสร้างรายได้สร้างอาชีพให้แก่ประชาชน รวมถึงยังได้เรียนรู้หลักการทำการเกษตรแบบพอเพียง และสืบสานรักษาต่อยอดตามรอยศาสตร์พระราชายาตามความปลาบปลื้มและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวสงขลาอย่างหาที่สุดมิได้
รู้สึกปลาบปลื้มค่ะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานโครงการฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิด -19 และดิฉันได้ความรู้จากเศรษฐกิจพอเพียง เกี่ยวกับ การหมักปุ๋ยการทำปุ๋ยและโคกหนองนาที่ไม่เคยรู้มาก่อนค่ะ
ความรู้สึก เป็นเกียรติและก็ภูมิใจที่ได้เข้าร่วม โครงการ ฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิด -19 ซึ่งเป็นโครงการของในหลวง และเป็นวิธีการที่ ช่วยเหลือ ที่ยั่งยืนและมั่นคงครับ
วันนี้ที่สถานีกาชาดที่ 6 อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว นายเตดบุญนาค ผู้ช่วยเลขาธิการสภากาชาดไทยฝ่ายบริหาร เป็นประธานในพิธี เปิดครัวพระราชทาน อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย โดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย ทรงห่วงใยและทรงตระหนักถึงความเดือดร้อนของราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 จึงพระราชทานพระราชานุญาตให้สภากาชาดไทยจัดตั้งครัวพระราชทานขึ้นเป็นแห่งที่ 2 ตั้งแต่วันที่ 20-29 พฤษภาคม 2563 เพื่อประกอบอาหารปรุงสุกใหม่ โดยคำนึงถึงการบริหารจัดการครัวที่เน้นความสะอาด ยึดหลักสุขาภิบาลที่ได้มาตรฐาน มีเมนูอาหารที่สดสะอาด บุคลากรในครัว แต่งกายตามมาตรฐาน และการจัดระเบียบระยะห่างทางสังคม ป้องกันการแพร่กระจายของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 สำหรับเมนูในวันนี้ประกอบด้วย หมูผัดพริกแกงถั่วฝักยาวและไข่เค็ม โดยได้นำไปมอบให้แก่ประชาชน ทั้งชาวไทยและแรงงานข้ามชาติในพื้นที่ต่างๆของจังหวัดสระแก้ว อันสอดคล้องกับภารกิจของสภากาชาดไทยในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ โดยไม่แบ่งแยกเชื้อชาติ ตามหลักการกาชาดสากลจำนวน 1,700 ชุด ประกอบด้วยสถานีกาชาดที่ 6 จำนวน 100 ชุด อำเภอโคกสูงจำนวน 400 ชุด อำเภอตาพระยาจำนวน 800 ชุด และอำเภออรัญญประเทศอีก 400 ชุด ซึ่งประชาชนต่างปลาบปลื้มและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น นอกจากนี้สภากาชาดไทยยังเปิดระดมทุนภายใต้ชื่อ 63 บาทสู้โควิด -19 ปี 63 พลังน้ำใจ 63 บาท แปรเปลี่ยนความทุกข์ยากปี 2563 เพื่อมอบชุดทานน้ำใจกู้ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด -19 และอาหารปรุงสุกจากครัวเคลื่อนที่สภากาชาดไทย แก่ประชาชนผู้ได้รับผลกระทบผ่านเหล่ากาชาดจังหวัดทั่วประเทศ ด้วยการสแกน QR Code e-donation หรือโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทย สาขาสำนักสีลม ชื่อบัญชีสภากาชาดไทยเพื่อภัยพิบัติ ประเภทบัญชีกระแสรายวัน เลขที่ 001-1-34567-0 และสามารถลดหย่อนภาษีได้ 2 เท่า ผู้สนใจสามารถบริจาคได้ตั้งแต่บัดนี้ถึง 9 กรกฎาคม 2563